กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับสู่รายการ Sky nine TV กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ มาแชร์นะครับ เกร็ดเล็กๆน้อยๆมาแชร์นะครับ เป็นความรู้นะครับ อ่า เป็นความรู้ที่จะอาจจะมีประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะสตรีมเกมหรือว่า อ่า บันทึกคลิปนะครับ โดยที่ใช้ไมค์ในราคาที่ถูกแล้วมีอาการช็อตหรือไมค์มีเสียงจี่นั่นเองนะครับ ของผมนั้นใช้การ์ดจอเป็นค่ายของ NVIDIA นะครับ สีเขียวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าค่ายอื่นนั้นจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ แต่หลักๆ NVIDIA ใช้ได้นะครับ โอเค ก่อนอื่นนะ ให้เราเตรียมตัวโปรแกรมครับ ไปที่ Google Chrome นะฮะ <coughs> แล้วก็ค้นหาคำว่า อาร์ ที เอ็กซ์ Voice นะครับ นี่นะครับ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ Voice ตัวแรกเลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะ แล้วให้เราเลื่อนลงมานะครับ ที่ตรงไหนนะ เดี๋ยว นี่ครับ ตรงนี้ครับ Setup นะครับ คำว่า Setup ตัวนี้นะ ให้เรามากดตรงนี้ครับ ดาวน์โหลด อาร์ ที เอ็กซ์ Voice นะครับ กดคลิกเข้าไป มันก็จะดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ เราก็ทำการติดตั้งแบบปกติแหละ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วทำตามขั้นตอนของมันนะครับ ผมติดตั้งไว้แล้ว ผมจะไม่ติดตั้งอีกเพราะว่ามันจะต้องรีสตาร์ทเครื่องนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราจะได้ตัวนี้มาครับ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ Voice ตัวนี้มานะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะตั้งค่าแบบผมเลยนะครับ อันนี้คืออะไร ตัวนี้คือ driver ไมค์ของเรานะครับ ที่เราใช้เป็นไมค์หลักนะครับ driver ไมค์ของเรา เราเลือกเพื่อที่จะให้ระบบแอปพลิเคชันตัวนี้จัดการกับตัวไมค์ตัวนี้ให้มันตัดเสียงช็อตนั่นเองนะครับ กดติ๊กตรงนี้แล้วก็เพิ่มขีดนี้ให้สุดไปเลยนะครับ ทำตามนี้เลยนะครับ แล้วก็กดกากบาทออกไปเลยนะฮะโปรแกรมมันก็จะทำงานอยู่เบื้องหลังตรงนี้นะครับ ไม่ได้ไปไหนนะมาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้น <coughs> เราต้องเช็คอะไรบ้างนะครับแค่นี้ยังไม่จบนะ เราต้องเช็คก่อนนะครับ เช็คก่อน เช็คที่รูปลำโพงครับ คลิกขวานะครับ มาที่เปิดการตั้งค่าเสียงนะครับ โอเค เสียงตรงนี้นะครับ มันจะมีตรงนี้จะเป็น driver หูฟังนะครับ ก็คือลำโพง เราจะให้เสียงออกลำโพงหรือออกหูฟังแล้วก็เลือก driver ตรงนี้นะครับ ส่วนข้างล่างเป็น driver ไมค์นะครับ ตอนนี้ผมใช้ อาร์ ที เอ็กซ์ Voice อยู่ ก็คือเป็นไมค์ที่ถูกตัดเสียงช็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็น driver ไมค์ที่ไม่ได้ผ่านตัว อาร์ ที เอ็กซ์ Voice นะครับ ว่ามันจะจีหรือเปล่านะครับ จะเปิดเปลี่ยนให้ดูนะ เนี่ยครับ เสียงจะเป็นแบบนี้ไม่รู้จีหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปดูย้อนหลังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะสังเกตไอ้ขีดตรงเนี้ย มันจะมีสัญญาณรบกวนอยู่เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ Voice ไม่มีเลยนะครับ นอกจากเสียงของเรานะครับ นี่คือจุดที่หนึ่งที่เราต้องเช็คนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดกากบาทออกไปได้เลยนะครับ เอาโอเค หลังจากนั้นเราจะใช้โปรแกรมอะไรสตรีมนะครับ เราก็ต้องไปตั้งค่าไมค์ในโปรแกรมนั้นด้วยนะครับ อย่างผมจะใช้ OBS Studio นะครับ อ่า เรามาดูว่าไมค์ตรงนี้มันยังไม่มีสัญญาณขึ้นนะ เพราะว่าผมเปลี่ยน driver กลับไปกลับมานะครับ ตัวโปรแกรมมันยังจับเสียงไม่ได้นะครับ เรากดที่ตรงนี้ครับ มาที่ property นะครับ แล้วก็มาที่ driver ปุ๊บน่ากดลงมาเลยที่ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ Voice ปุ๊บ เข้าให้แล้วก็กดโอเคนะครับ เท่านี้มันก็จับสัญญาณเสียงผ่าน driver ของ อาร์ ที เอ็กซ์ Voice เรียบร้อยนะครับ ก็จะตัดเสียงรบกวนนะครับ ส่วนถ้ามันยังช็อตอยู่นะครับสำหรับโปรแกรม OBS นะครับ เราสามารถบวกฟิลเตอร์เข้าไปได้นะครับ เช่นพวก noise อะไรพวกนี้นะฮะ เราสามารถปรับได้นะครับ ปรับได้ให้มันลดเสียงนู่นนี่นั่นลงไปได้อีกนะครับ แต่ผมไม่ใช้เพราะว่าตัว อาร์ ที เอ็กซ์ Voice นั้นสามารถตัดเสียงได้โอเคแล้วนะครับ โอเคสำหรับ OBS ผ่านไป หรือใครจะใช้ NVIDIA ตัวนี้เพื่อบันทึกคลิปนะครับ เราก็เข้ามาตั้งค่าตรงนี้เหมือนกันนะครับ มาที่การตั้งค่าตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาที่ระบบเสียงนะครับ อันนี้ก็ผมเลือกเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ Voice ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือการบันทึกณปัจจุบันตอนนี้ที่ผมใช้บันทึกอยู่นั่นเองนะครับ โอเค ย้อนกลับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด X ออกไป ประมาณนี้ครับ นี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะเอามาฝากกันนะครับ การแก้ไขไมค์ช็อตสำหรับสตรีมเมอร์นะครับ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ทุกๆท่าน <laughs> ทุกๆท่านนั่นเองนะครับ ผมชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีอะไรดีๆจะเอามานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีทุกท่าน บ๊ายบาย ปุ้นๆ